ครูให้เวลาคุณจะนับในใจหนึ่งถึงห้านะคะ ใครอยากแย่งเพื่อนตอบยกมือขึ้นค่ะ โซเฟีย เมซี่ ไบรเออร์
เอ่ม
ว่ามาค่ะ ชื่ออะไรคะ
เต
เต
กับ
เอ่อ เอ่อ เอาเสียงขึ้นนิดนึงก็ได้ลูก เต เป
กับ
เต้ เต้ กับใครลูก
กับ
อ่ะให้อยู่อ๋อ
จอน
จอน โอเค แย่บวกหนึ่งค่ะ โอเค มาต่อนะคะ ดูต่อนะคะ ก็จะถามนะคะ ถ้าเกิดเรียงตามเลขที่แล้วคนนั้นตอบไม่ได้ก็จะ skip ไปคนอื่นนะคะ อ่ะ เริ่มต่อ
เต้ซนมากจนถึงมากที่สุด หยุกหยิกอยู่ไม่นิ่ง ไม่เคยนั่งติดที่ เดี๋ยวมุดใต้โต๊ะคลานไปตามพื้นห้อง ไม่ค่อยฟังเวลาใครพูดด้วย ฟังคุณครูสอนได้เพียงชั่วครู่ นับหนึ่งยังไม่ถึงสิบเลย เต้หาเรื่องอื่นมาทำได้แล้ว พับกระดาษเป็นเครื่องบินร่อนไปกลางห้อง หยิบยางลบสองก้อนมาทำเป็นรถชนกัน เต้รอคอยไม่เป็น ถ้าอยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนั้น พูดโพล่งโดยไม่คิดไม่สนใจว่าขณะนั้นทั้งห้องจะทำอะไรจะไปรบกวนใครหรือเปล่า ที่เต้วางของผิดที่เต้จะจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหน กระติกน้ำหายไปหลายใบแล้ว เรื่องเขียนทุกชิ้นแม้มีป้ายชื่อติดเต้ก็ไม่เคยสนใจเก็บ ขณะที่เพื่อนๆกำลังตั้งใจเรียนเต้จะคอยแหย่เพื่อนที่นั่งข้างๆหรือชวนคุยทำให้เพื่อนขาดสมาธิไปด้วย คุณครูต้องคอยเรียกชื่อแทบทุกนาที อันที่จริงเต้สมองดีขนาดวอกแวกไม่มีสมาธิอย่างเงี้ยแต่ยังจำสิ่งที่คุณครูสอนได้มากกว่าเพื่อนบางคนเสียอีก เต้เก่งเลขแก้โจทย์ปัญหาได้เก่ง แต่เต้ไม่เคยมีการบ้านมาส่งครูเลย ไม่ว่าวิชาอะไร เวลาพักทีไรเต้ไม่เคยอยู่นิ่ง มีอะไรที่ปีนได้ปีนหมด เล่นอะไรที่แผลงสุดๆ เช่น ไปจับหนอนบนต้นไม้มาปล่อยบนหัวเพื่อนน่ะ เวลากินอาหารกลางวัน เพื่อนๆจะเรียกนั่งให้ห่างๆเต้ เพราะกินอะไรก็หกเลอะเทอะ ช้อนกระเด็นส้อมตก บางทีนะ ถึงกับหงายท้องตกเก้าอี้ไปเลยก็มี เพื่อนๆเบื่อเต้มาก บางคนหลีกเลี่ยงไม่อยากเข้าใกล้ ใครจะนึกบ้างว่าเด็กอย่างเต้ร้องไห้เสียใจเป็น เราพยายามแล้วนะกล้าว เราอยากทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนเพื่อนๆ แต่เราบังคับตัวเองไม่ได้เลย ถ้าใครมาจับตัวเรามัดไว้ให้เราอยู่กับที่นั่งละ เราต้องตายแน่ๆ ผมสงสารเต้จับใจ ก็ได้แต่ปลอบโยนไปตามประสา และวันหนึ่งพ่อกับแม่พาเต้ไปหาหมอเพราะทุกคนในบ้านเองก็สุดจะทนกับพฤติกรรมของเต้หมอบอกว่าเต้เป็นโรคสมาธิสั้นซึ่งเกิดจากความผิดปกติของสมองมีผลทำให้เต้มีพฤติกรรมแปลกๆอารมณ์วู่วามไม่มีสมาธิในการเรียนเข้าสังคมกับผู้อื่นไม่ได้หมอต้องสั่งยาให้เต้กินเป็นประจำทุกวันยาจะเข้าไปกระตุ้นเซลล์สมองให้หลั่งสารบางชนิดออกมาให้มากขึ้นเท่าระดับที่เด็กปกติควรจะมีซึ่งช่วยให้เต้สามารถควบคุมตัวเองได้ดีมีสมาธิยาวนานเรียนหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตั้งแต่เต้กินยาผมเหนื่อยน้อยลงเพราะว่าผมไม่ต้องวิ่งไล่ตามเต้ไปทุกที่ไม่ต้องลากเต้กลับเข้าห้องหรือคอยเตือนไม่ให้ทำอะไรแปลกๆหรือควบคุมให้ทำงานทำการบ้านแต่ไม่ใช่ว่าผมจะเลิกดูไปเลยนะผมยังต้องช่วยดูแลเต้ในเรื่องการทำงานและกินยาตามเวลาเพียงแต่ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ฟังเรื่องของเต้ไปแล้ว ปวดหัวแทนเกล้าเลยนะคะ และก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของจอนเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ โดยกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ
ไม่ต้องตามกิจกรรมเขาค่ะ กิจกรรมคุณนี่ค่ะ คุณมีคำถามค่ะ อ่ะ เอาเรียงตามเลขที่กันนะคะ ต่อไปถึงคิวของโฟกัสสอง โฟกัสสอง เปิดไมค์ โฟกัสสอง เปิดไมค์ หูนับหนึ่งถึงห้าในใจนะคะ
เร็วๆโฟกัส โฟกัสต่อ
โฟกัสลูก โฟกัสมาตอบคำถามเร็ว เออ งั้น งั้นเรา skip กันเนาะ โฟกัสมึนๆแน่เลย อ่ะ เอาคนอื่นนะคะ อ่ะ คำถามมีอยู่ว่า อันนี้ปลายเปิดเลยนะคะ เพราะโฟกัสช้าแล้วนะ คำถามมีอยู่ว่า เต้ เต้ ถนัดวิชาอะไร สาม ครูเบื่อโซเฟียแล้วอะครูเปลี่ยนคนอื่นได้ไหมอะใบบัวลูก <laughs> ใบบัวว่ามาค่ะ ใบบัวถัดจากโซเฟีย ใบบัวเต้ถนัดวิชาอะไรมากที่สุดคะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์ถูกต้องค่ะ แก้ตุ่มแก้มือได้ละ เมื่อกี้แบบโอ้ไม่ทันมึงนะคะกำลังแบบตั้งสติอยู่นะคะ อ่ะคำถามต่อไป คำถามต่อไป ถาม ตามที่เนาะลำดับต่อไปก็คือคุณเบญญาภาหรือคุณมินนี่ค่ะ คุณมินนี่ค่ะ เปิดไมค์ค่ะ
ใบบัวเอามือลง
ใบบัวลืมเอามือลงว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวครู lower ให้ก็ได้อ๋อลงละลงยังอ่ะยังอ่ะมินนี่คำถามถามว่า
ยื
อาการของเต้ทั้งหมดทั้งอยู่ไม่นิ่งทั้งเห็นอะไรก็วอกแวกวอกแวกนับยังหนึ่งไม่ถึงสิบก็ดิ้นด็อกดิ้นแดกละอาการของเต้เนี่ยหมอพิสูจน์ให้ว่าเป็นโรคอะไรคะเงียบกริบเต้เป็นโรคอะไรคะหลังจากที่พ่อแม่พาเต้ไปหาหมอแล้วอยู่ไม่นิ่งวอกแวกวอกแวกเออสมามินนี่ตอบใช่ไหม
ไม่ใช่
ในภาคปัญหามินนี่
โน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  มินนี่เท่านั้น
อุ้ยมินนี่ไม่ต้องตอบว่าในภาคเฉลยแล้วฮะมันไส้ในภาคนะคะแนนตัดหน้ามินนี่นะซื้ออันเดียวต่อไปเลยปิ๊กมาที่มินนี่เนาะอ่ะมินนี่ตอบคำถามต่อไปก็ได้นะมามินนี่จ๋าคำถามต่อไปถามว่าอาการของเต้เนี่ยคือโรคสมาธิสั้นเนี่ยหมอแก้ไขปัญหาโรคนี้ด้วยการทำอะไรคะเพื่อให้บรรเทาอาการโรคสมาธิสั้นเนี่ยหมอได้ทำแก้ไขด้วยวิธีการอะไรคะ
ไม่ต้องตอบ
อันนี้ง่าย
มินนี่ยังอยู่ไหมลูก
มินนี่
มินนี่
อยากตอบค่ะ
ยือ
เออ
อยากตอบเหมือนกัน
หมออ่ะหมอแก้ไขด้วยวิธีการอะไรเพื่อให้จ้อนเนี่ยมีอาการของโรคสมาธิสั้นน้อยลง
เต้หรือเปล่าคะ
เออเต้ไม่ใช่จ้อนขอโทษโรคเต้เนี่ยให้มีอาอาการสมาธิสั้นน้อยลงแก้ด้วยวิธีการอะไรคะหน้าจอนี้ก็บอกนะใบว่า
กินยา
แค่นี้
เออกินยาโอเคแหละมาต่อไปอ่ะดูต่อนะคะสังเกตนะเด็กสมัยนี้มักถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมาธิสั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะถามว่าพวกเราอ่ะจริงๆก็อาจจะมีความสมาธิสั้นนิดนึงเธอเคยไหมล่ะที่แบบ
ทำไมอ่ะ
เจอเพื่อนแบบเจอเพื่อนแบบนับหนึ่งถึงสิบอ่ะ
หนูเนี่ยแหละ
แล้วก็แบบรู้ลึกๆคือมันไม่ใช่อะไรหรอกอ้อให้เรามีอาการแบบนี้ขึ้นมาแต่ถามว่าถ้าเกิดเรารู้จักแบ่งเวลาแล้วรู้ว่าอะไรสำคัญตัวเนี้ยมันก็จะช่วยเราได้เยอะมันก็จะช่วยเราได้เยอะอย่างถามว่าครูอะตอนเด็กครูก็เป็นนะคือแบบเห็นอะไรมาอย่างว่านะเห็นอะไรแล้วก็อยากรู้ไงอย่างบางทีได้ยินเสียงแว่แว่หน้าห้องก็เอ้าหันไม่พอแล้วเดี๋ยวครูก็จะด่าแล้วมองอะไร
หนังสือหมอ ใช่
มองทำไม
แล้วครูก็จะปิดประตู
อ่ะ เออแล้วครูก็จะปิดประตูเพราะไม่ใช่อะไรหรอกมันทำให้เธอเสียสมาธิง่ายไงคือพวกเราเป็นแบบพวกประสาทหูไวประสาทตาไวเห็นจุ๊บ พอก่อนแล้วก็หันกลับมา
เห็นอะไรจะเดินไปดูเลย
เออเห็นอะไรจะเดินคือมาให้หายสงสัยเพราะความสงสัยเยอะเอออันนี้ก็ไม่ว่าเพราะเรายังเด็กก็เออสงสัยไปเถอะสงใครสงสัยก็สงสัยแต่แค่มันจะเป็นเฉพาะบางคน
น่าไปดู
ที่มันจะเป็นโรคเลยเพราะว่าหนึ่ง มันไม่นิ่งจริงๆคือถ้าเกิดไม่ได้กินยาจะเห็นได้ชัดก็คือตอนที่ไม่ได้กินยาอย่างครูก็เจอเคยเจอสมาธิสั้นมา พี่ลูน่านี่ไม่รับเนาะพี่ลูน่านี่อีกอาการหนึ่ง จะมีอีกคนนึงที่ครูเคยเจอ พี่คนนั้นน่ะครูเคยลองละช่วงหนึ่งที่ไม่กินยา จะมีอาการแปลกๆขึ้นมาที่เราจะเห็นคือถ้ากินยาเขาก็จะนิ่งแต่พอไม่กินยาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นถามเยอะผิดปกติถามแบบเยอะอะคือเยอะแบบไม่ใช่ว่าเธอถามทั่วไปเยอะแบบสุดๆแล้วก็ จะมีอาการที่แบบ เดินอะ วนรอบห้องอะ ไม่รู้เดินทำไมขอเดินก่อนอะเออเดิน เงี้ยอันนี้คืออาการของเขาซึ่งเขาต้องกินยายาก็คือจะไปทำให้เหมือน มันจะทำให้สะเหมือนกด สมองให้มันแบบทำงานน้อยลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้มันลุกลิกลุกลิกเออ นะคะเพราะฉะนั้นหนูก็อย่าไปลุกลิกเยอะนะลูกเดี๋ยวได้โดนกินยา <laughs> โอเคนะคะมาต่อนะคะอันนี้ดูเต้แล้วเดี๋ยวลองไปดูคุณจ้อนซิว่าเขาจะพูดถึงคุณจ้อนยังไงนะจ๊ะ มา ต่อ
ดูสิ มัวเล่าเรื่องของเต้ซะเพลินจนเกือบลืมเรื่องของจ้อนไปแล้ว จ้อนเป็นโรคแปลกอีกอย่างหนึ่งไม่แสดงออกให้เห็นแบบปวดหัวตัวร้อนไอจามหรือไม่ซนแบบเต้ แต่จะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนมากกว่า จ้อนเคยไปหาหมอหมอบอกว่าอาการอย่างนี้เรียกว่าภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้มีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองอีกเช่นเดียวกัน ใครจะเชื่อบ้างว่าเรียนมาจนถึงขั้นนี้แล้วจอนอ่านหนังสือไม่ออกต้องใช้เวลาในการอ่านนานมากจำสระพยัญชนะสับสนตัวพยัญชนะที่คล้ายกันจอนก็จะแยกไม่ออกว่าตัวไหนเรียกว่าอะไรและเขียนอย่างไรเช่นดอเด็กคอควายถอถุงพอสำเภานอนเนนชอเชอฝอฝาฟอฟันหอพึ่งพอพาน อ่านหนังสือข้ามบ้างสลับตำแหน่งหรืออ่านตามที่ตัวเองคิดบ้างมีอยู่ครั้งหนึ่งนะขณะซ้อมละครจอห์นได้พูดคำพูดบทหนึ่งว่าอย่ามาแหยมแต่จอห์นพูดออกมาเต็มเสียงว่าอยากกินแหนม เวลาอ่านหนังสือถ้าเป็นประโยคยาวๆผมจะช่วยขีดแบ่งวรรคไว้ให้เพราะจอห์นมองเห็นตัวอักษรหรือคำไม่ชัดเจนบางครั้งกำลังอ่านอยู่จอห์นก็ร้องขึ้นมาว่าตัวหนังสือวิ่งไล่กันบ้างไม่เท่ากันบ้าง จอห์นมีปัญหาเรื่องการเขียนมักสะกดคำผิด เขียนตามเสียงที่ตนได้ยิน เช่น เกษตรเขียนเป็นกะเศษ ไม่สามารถลอกงานบนกระดานได้ เว้นช่องไฟไม่ถูกต้อง ลายมือแบบไก่เขี่ย ผมต้องคอยช่วยดูแลให้จอนทำงานถูกต้อง หรือไม่ก็อ่านคำสั่งให้ฟัง นอกจากเรื่องภาษาแล้ว จอนยังมีปัญหาทางคณิตศาสตร์ เช่น ท่องสูตรคูณไม่ได้ อ่านตัวเลขกลับกัน เช่น สิบสาม อ่านเป็น สามสิบเอ็ด บางทีคูณหารด้วยโจทย์เลขง่ายๆ จอนยังทำไม่ได้ ผมก็ต้องช่วยทบทวนอีกเช่นกัน ทั้งเต้และจอนเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากทุกคนที่อยู่รอบข้าง ถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นโรคที่ต่างกัน มีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งสองก็มีจิตใจเหมือนคนปกติที่อยากมีเพื่อน อยากให้คนยอมรับ ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก ถ้าใครไม่สามารถช่วยเหลือทั้งเต้และจอนได้เหมือนอย่างที่ผมทำแล้วก็อย่างน้อยก็ช่วยให้กำลังใจก็แล้วกัน แล้ววันตัดสินการประกวด คนดีสีโรงเรียนก็มาถึง ในห้องประชุมโรงเรียน ผมมีเต้กับจ้อนนั่งขนาบซ้ายขวา ผมฟังพิธีกรประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับ ผมปรบมือแสดงความยินดีด้วยจากใจจริง แม้ผมจะเสียดายใจแทบขาดที่ไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย แต่ผมก็ไม่โทษเพื่อนรักทั้งสองคนนี้ เพราะผมตั้งใจช่วยเหลือเขาอย่างเต็มใจที่สุด แต่แล้วผมก็ต้องหูผึ่งเมื่อพิธีกรประกาศ
รางวัลต่อไปนี้ เป็นรางวัลเกียรติยศ คนดีสีโรงเรียน ที่ได้จากการเสนอชื่อของครูทั้งโรงเรียน ผู้ที่ได้รับรางวัลคือ
ชื่อที่ประกาศนั้น ผมหูฝาดไปหรือเปล่า ทั้งเต้และจ้อนหัวเราะลั่นด้วยความดีใจ แล้วช่วยกันดันหลังผมออกมา ไปเกล้าไปรับรางวัล คุณครูประกาศเรียกชื่อเกล้าแล้ว ดีใจจังเลย ผมเดินตัวลอยไปบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหว ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ผมนี่เหรอ เป็นคนดีสีโรงเรียน ถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้น ยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิด เพื่อนๆเห็นด้วยกับผมหรือไม่
อ่ะโอเคคำถามมาแล้ว ต่อไปลำดับเลขต่อไปนูดาเปิดไมค์ค่ะ นูดาเปิดไมค์ค่ะ โอเค อ่ะหนูดาคำถามถามว่า จ้อนจ้อนคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรคะ
เรียนรู้ช้าหรือเปล่าคะ
อ่าถูกต้องค่ะ ก็คือถ้าพูดจริงๆก็คือบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ ก็คือเพื่อนกลุ่มนี้ลักษณะอย่างที่จ้อนอธิบายเนาะก็คือบางทีเขาจะเห็นตัวอักษรกลับกัน อย่างเช่นดอเด็กกับคอควายใช่ไหมถ้าดอเด็กหัวจะเข้าคอควายหัวจะออกใช่ไหมเอออันเนี้ยคนกลุ่มเนี้ยเขาจะมีปัญหาตรงนี้แล้วบางทีแค่เขียนเลขไทยอะเธอเลขหนึ่งเนี้ยเราต้องเขียนแบบอย่างนี้ใช่ไหมแต่เขาจะเขียนกลับด้าน เนี้ยอันนี้คือภาวะของเขาซึ่งมันเป็นความผิดปกติทางร่างทางสมองทางกระบวนการเรียนรู้เฉยๆแต่ถามว่าการดำเนินชีวิต ทุกวันของเขาอะเขาสามารถทำได้เพียงแต่แค่การเรียนอะเขาต้องเน้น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  ถึงจะได้เท่าคนอื่น คือเหมือนถ้าเธอเรียนสมมุติเธอเรียนเรื่องเนี้ยสองชั่วโมงเพื่อนคนเนี้ยต้องเรียน double ไปอีกสี่ชั่วโมงถึงจะเข้าใจเงี้ย โอ้เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ซึ่งถามว่ามันก็จะมีหลายแบบบางคนก็จะบกพร่องทางภาษาบางคนก็จะบกพร่องทางการคำนวณเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ เท่าที่ครูเจอมันก็จะมาคู่กันเลยถ้าภาษาไม่ได้ก็คำนวณก็จะไม่ได้หรือบางคนมันก็จะมีที่แบบภาษาไม่ได้แต่คำนวณได้ก็คือการคิดเลขอะได้เนี่ยมันแล้วแต่แต่ละบุคคลแต่ถามว่ามันไม่ได้มีผลต่อการทำกิจวัตรประจำวันแต่แค่มีผลต่อเรื่องการเรียนเฉยๆเนาะอ่ะโอเคหนูดาได้แต้ม ต่อไปต่อไปเป็นคำถามปลายเปิด ปลายเปิดนะคะคำถามแบบยกมือตอบนะจ๊ะ ยังไม่ได้ให้ยกเลยยังไม่ได้ถามเลยยกแล้ว
ครูอะ
คำถาม ถามว่า ถามว่านะคะ ถ้าถ้านะจ๊ะ นักเรียนนักเรียนนะคะได้มีโอกาสอยู่ร่วมกับเพื่อนที่มีลักษณะแบบนี้นักเรียนจะปฏิบัติตนเช่นไรกับเพื่อนคะอ่ะทวนคำถามนะถ้าเกิดหนูเจอเพื่อนที่มีลักษณะแบบเต้กับจ้อนหนูจะปฏิบัติตนอย่างไรกับเพื่อน คะ ครูขอสองคน ยังไม่ได้ให้ยกเลยลูก ขอไม่เอาคนซ้ำได้ไหมครูอยากให้คนที่ไม่เคยพูดได้พูดบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้โซเฟียกับใบบัวได้ตัดขว้างเลยค่ะใครที่ได้คะแนนเมื่อกี้แล้ว เอาคนอื่นบ้างจะได้ฟังเสียงเพื่อนด้วยจะได้รู้ว่าเพื่อนยังอยู่กับเรา สาม เอายะหยามาก่อนค่ะโฟกัสโฟกัสยังไม่มึงอ่ะโอเค ยะหยามาก่อนเลยค่ะเพราะคนอื่นยังมี delay เยอะอยู่นะคะอ่ะยะหยาถ้าเจอเพื่อนแบบนี้ยะหยาจะทำตัวไงคะ
ให้กำลังใจเฉยๆค่ะ
ให้กำลังใจอ่ะให้กำลังใจ อ่ะอีกคนค่ะเอามือลงก่อนค่ะเคลียร์มือก่อนค่ะเคลียร์มือในพักเธอได้คะแนนแล้วเมื่อกี้เธอแย่งมินนี่ตอบ เธอไม่ต้องยกในพักเธอแย่งมินนี่ตอบไปแล้ว ห้ามยกในพักเนี่ยเอา lower ลง
เอามือลง
อ่ะสาม โฟกัสหนึ่งค่ะ
เอ่อ ช่วยดูแลเพื่อนค่ะ
อ่ะช่วยดูแลเพื่อนเพื่อนเนาะโอเคจือไปไหนบนนี้อ่ะต่อมา เอาอีกคนก็ได้เอาสามโซเฟียไม่เอา
ไม่เอาโซเฟีย
โซเฟียช้ำ
มิมี่ได้คะแนนแล้วไม่เอา
ใช่ใช่ใช่ดีดีคะแนนเลย
ช้ำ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 
เอาคนอื่นค่ะ ใครยังไม่ได้พูดค่ะ ต้องตอบค่ะ
หนูสุ่มให้ได้ไหม
ไม่ต้องค่ะ เมื่อกี้เฟมมี่ยกนี่
เนี่ย
เฟมมี่บอกก็ได้นะ ทำยังไงดีถ้าเจอเพื่อนแบบเนี้ย ช่วยเหลือให้กำลังใจ
แล้วอะไรต่อ
มีอะไรอีก
มาวินนะมาวินไม่ได้ตอบเลย
หนูอยากโยนอ่ะ
อืมมา
ช่วย
และยังไม่
วิน
เพื่อนค่ะ
ได้เปิดกล้องด้วย
ช่วยเพื่อนเรื่องต่างๆค่ะ
ช่วย ช่วยเพื่อนเรื่องต่างๆเรื่อง
ที่เพื่อนทำไม่ได้
อ๋อที่เพื่อนทำไม่ได้อะก็ช่วยเหลือโอเค พอได้อยู่อ่ะโอเคนะคะ วันนี้ก็มีคนได้คะแนนไป โอ้ในบูมไม่เห็นตอบเลยเธอติดลบฉันอยู่นะเธอไม่ตอบ
ใช่บูมตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าไม่พูดเลยอ่ะ
โอ้
เออไม่ได้พูดตั้งนานนาน
อ่ะ
เป็นอะไร
โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยสอนให้เรารู้ว่าในโรงเรียนเนี่ย มันเราเลือกเพื่อนไม่ได้หรอกว่าแบบใครจะมาอยู่ห้องกับเรา เพราะฉะนั้นหนึ่งเราต้องเข้าใจด้วยว่าแต่ละคนอ่ะมีความแตกต่างกัน อย่างล่าสุดที่แบบ Talk of the Town ล่าสุดเขามีการประกวดอะไรลูกสาวๆได้ตามไหมผู้ชายได้เห็นข่าวไหมล่าสุดเขามีการประกวดอะไรคะระดับประเทศน่ะ
มิสแกรนด์
มิสแกรนด์หรอ
ไม่อะหนูไม่รู้
ที่แบบเป็นจุดพีคจุดเปลี่ยนของคนในประเทศเลยอ่ะ
แข่งขันลายมือเหรอ
ผู้หญิงอ่ะของผู้หญิงอ่ะมิสอะไรไม่ใช่มิสแกรนด์
อ๋อ พิษณุโลก
มะขามดองอะไรเหรอ
มิสมะขามเธอไม่ได้ยินเลยเหรอคะข่าวเขาว่าน่าจะออกบ่อยอยู่นะมิสอะไรใครตอบได้บ้างใครติดตามข่าวบ้างที่เพิ่งจบไปเนี่ยเออมิสยูนิเวิร์สโอ้ยอันเดียวคะแนนไปเลยค่ะมิสยูนิเวิร์สที่เป็นข่าวคุกโคมเลยนะถ้าใครดูข่าวอ่ะมันจะขึ้นเลยนะซึ่งของไทยเราอ่ะปีเนี้ยเป็นปีแรกที่เกิดอะไรขึ้นกับ Miss Universe Thailand